สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆ ท่าน อ่ะ สวัสดีค่ะเร็วๆ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะ มื้อนี้ไปทั้งครอบครัวพี่น้อง สิพาครอบครัวไปหาหน่อไม้ <laughs> ไผบอกวันอาทิตย์เนาะจ้ะเนาะ บ่มีโรงเรียน ไปพี่น้อง สิพาเข้าป่ามื้อนี้ตามล่าหาหน่อไม้ ว่าเฮาสิได้บ่เนาะพี่น้องเนาะ ป่าใดเฮาสิไป ติดตามชมกันเลยจ้า ยืนลึกลับแห่งหน่อนี่ มา นี่ แห่อีกแล้ว นี่ หลอด <laughs> นี่ <laughs> ยังงามอยู่จ้า ซีซั่นกะสิโอเวอร์แล้วพี่น้องเอ้ย มันสิเบิดยามมันละเนาะ
Getting close, isn't it, honey?
เออ มันก็หายากแน่ละ
Not much.
พี่น้อง นี่หน่อหนึ่ง ว้าย สวยงามอีกแล้ว ทางไหนล่ะ ทางพี้ ทางพี้ เอามาทางพี้เถาะ อย่าเถียงกันลูกหลา อย่าปาก เล็กน้อย เอาล่ะเด้อพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม โอ้ย โอ้ย งามแฮง
One.
สุดยอดอีหลี อลังการงานสร้างเลย งามๆ เลย หาต่อพี่น้อง หาต่อ ทำเวลาฝนสิตก เอาพี่น้อง หากินใกล้ๆ ทางนี่แหละ เออ อู้ ดีดหน้าคอย ตับโลด
Poke you in the eye? Ooh.
ดีดแก้มคอยนี่ละ
You okay?
เย้ อู้ เจ็บแท้ โอ้ย ด่าผัวหลายบ่ บาป นี่นี่หน่อหนึ่ง
Don't hurt yourself on Mama's Day.
จั่งใด๋สิเอาได้ละบัดนี้ มึงเด้อ One, two, three. เสียงไฟปิดประตูรถ โอ้ย
You got it. Oh, she got it.
นี่ professional เนาะ มือสมังเด้นี่
The great bamboo hunter.
Hit.
Nice, honey.
I hit myself.
Wow, you're just wanting to hurt yourself.
หัวโขก
All for one little bamboo.
หาทางนี้ต่อ
My wife, the great bamboo hunter, strikes again.
ทัด ทัด บ่ลีลาเด้อพี่น้อง ฝนสิตกล่ะ
Score.
ฝนสิตก ฝนสิตก เอาลูกหลาเก็บใส่ถังลูกเอ้ย มีผู้ซอยข่อยมื้อนี้ ลูกชายมาซอย มาทางพี้ลูก มาทางพี้ หามันอยู่ในนี่ โผล่พะมอบอยู่ สิเฮ็ดจั่งใดนี่ มีคนมาหาก่อนเฮาบ่ มันคือบ่มีวะ ต้องมีคนมาลักหาก่อนแท้ๆ นี่ มันออกเบิดพี่น้องแถวนี้นี่ มีพี่น้องถามว่า เอื้อยกอมันอยู่ไส เพิ่นว่า มันบ่ค่อยมีกอดอกจ้ะ นี่กอ นี่หน่อมันพี่น้องพี้ ออกมาเบิดแถวนี้นี่ นี่หน่อหนึ่งพี่น้อง
Oh.
<laughs> โอ้ย มันตาย
Wow, crazy.
มันตาย It's dead honey.
Yeah. Crazy how it grow all the way away from the field like that.
นี่แหละมันออกมาจัง
All the way from here.
พี้แม่นอยู่ พี้ก็แม่น พี้เบิ่งแน่พี้ พี้ see that พี้ มันออก
Look at that, all the way over here.
นี่ละนี่ นี่
Here.
พุ้นกอมันอยู่พุ้น
Go all the way over there.
พุ้นละกอมัน ออกกอไกลๆ พุ้นอยู่ทางพุ้นพุ้น มาพี้ โอ้ รถแล่น พี่น้อง นี่หน่อหนึ่งอยู่ข้างทาง ดะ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  เห็นบ่จ้า
One, two, three.
บ่ได้สับยาก โอ้ย ยังหมานคือเก่าพี่น้อง ยังหมานคือเก่า มาพี้ มาพี้เฒ่า นี่ นี่หน่อนี่ โอ้ย งามแท้ รู้สึกตื่นเต้นละบัดนี้ มาทางนี้มีแต่หน่องามๆ น้อง
One, two, three.
ข่อยตื่นเต้น พี้มันเลิกลงไปพี้อีก อย่าเพิ่งนับ อย่าเพิ่งนับ หนึ่ง สอง สามเด้อ เอานับ หนึ่ง สอง สาม เอาแม่ฝรั่ง One, two, three. No หนึ่ง สอง สาม
หนึ่ง สอง สาม
งามอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย เสียงไผเบรกรถ ใส่อีกล่ะ เข้าทางใด อุ้ย พี้เด้ พี้เด้ มาพี้ มาพี้ เออ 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 มาแย่คุ้มตาข่อย มานี่ มานี่เฒ่า โอ้ย มานี่ อ้าย คือมาขึ้นแนวนี้ล่ะ โอ้ย สมบัติเด้นี่พี่น้องเอ้ย
หนึ่ง สอง สาม
หนึ่ง สอง สาม ฝรั่งว่ะ เอานับเฒ่า หนึ่ง สอง สาม เร็ว One two three.
หนึ่ง สอง สาม
โอ้ย โอ้ย หนักแฮง โอ้ย หน่อขาวแฮงหน่อนี่ พี้น่ะ สุดยอดเลย
Good one, honey. Woo!
เอาถูกละ เอาแล้วเด้ กำลังส่องเบิ่งทางนั้นอยู่ เอาพี่น้องนี่ หน่อหนึ่งที่เฮาจ่งไว้มื้อนั้น โอ้ย ตัวนี้คือน้อยแท้ บ่เอาดอก เอาหน่อนี่ หน่อนี่พอดีแจ่ว งัดทะงัดนะ ใส่ละอีกหน่อหนึ่งอยู่นี่ หน่อยบ่นี่ Small.
It's fat.
Fat บ่ เอ้า
Try it.
เพิ่นว่า เอา เอาก็เอาซะ มันขาวได้ละ หน่อขาว โอ้ nice.
Nice little one.
พอดีแซ่บเลย โอ้ย ซีซั่นก็สิเบิดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เทื่อนี้อาจสิเป็นรอบสุดท้ายแล้ว Probably this time last time you know.
Yeah.
We came. มาพี่ พี่หน่อหนึ่ง พี่ พี่ come here. นี่ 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 โอ้ ผุ้นหน่อหนึ่ง ตัวนี้ดิ โอ้ ตัวนี้น้อย too small.
Too small?
Very. จ่งไว้รอบหน้า จ่งไว้คนมาทีหลัง โอ้ยเนาะ หากินลำบากแท้ เอ้ย ขอลูกหลานกินแหน่เด้อ ให้แน่หน่อใหญ่ๆ แน่เถาะ <laughs> มารอบนี้ก็มีแต่หน่อน้อยๆ มีคนมาเอาก่อนพี่น้อง มื้อนี้
Don't let it beat you, honey.
เอาฝรั่ง นี่หน่อหนึ่งนี่
Nothing stops my wife, the great bamboo hunter, even in the thick, heavy, hilly bamboo fields, she will still go strong.
Somebody walk there. พี่น้อง <laughs> พี่น้องเบิ่งแน่
You're crazy.
เอาไปเผาพี่น้องนี่
What are you gonna do with that, honey?
เผา burn.
Burn.
คุณ another one.
Burn, baby, burn.
ไปเมือ เมือ เมือ <laughs> ลืมเสียม <laughs> เอาลืมหน่อไม้อีก <laughs> ใส่เลย เอาใส่ตัวไหน เออ ไป เอาถือให้แม่มา มื้อนี้มีแผนกมาซอยด้วยค่ะ Bye bye, see you next video.
So heavy.
คุณสองหน่อ โทรหาแน่เด้อ
That thing's as big as you, Brody.
จำเบอร์โทรน้องได้บ่
You're awful strong carrying that.
อ้ายโทรหาเวลาเลิกงาน มีเรื่องเว้านำ มันหยังลูกหล่ะ <laughs> มันหนักแฮง <laughs> เอาโจมมาลูกโจมมา ใส่แรงงานลูกข่อยคักแท้ อ่ะ โอ้ย มาพี้ อีแม่สิเอาใส่เทิงๆ ไว้ เออ แม่ เออ มีแผนก
Come on, big boy, get it up in there.
พุ่นน่ะ ฮะ เพิ่นว่า ผู้ใหญ่แฮง พุ่นน่ะ ฮะ ได้สามกะต่ามื้อนี้ หมานอยู่พี่น้อง <laughs> เอาล่ะจ้ะพี่น้อง <laughs> คลิปนี้เฮาก็สิเอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะเด้อ คันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Mon Channel เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ